ยากิโซบะเส้นอุด้งที่อร่อยครบรสแต่แคลต่ำเพราะไม่มีน้ำตาล คุณก็ทำเองที่บ้านได้นะ วัตถุดิบก็มีเนื้อหมู ผักกะหล่ำ แครอท เส้นอุด้ง และซอสยากิโซบะสูตรคีโตของกินดีคีโตขวดนี้ ซอสสูตรคีโตให้ความหวานด้วยอิริทริตอลและสตีเวียแทนน้ำตาล ไม่มีผงชูรสและสารกันเสียอีกด้วยนะคะ ตัวซอสมีส่วนผสมของน้ำมันมะกอกอยู่แล้ว เวลาผัดก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่มเลยค่ะ ใช้กระทะเคลือบผัดหมูโดยไม่ต้องใส่น้ำมัน พอหมูสุกแล้วก็ใส่ผักลงผัดเลยค่ะ ใส่ซอสผัดกับผักและหมู จากนั้นก็ใส่เส้นตามลงไป เส้นอุด้งใช้แบบที่ขายเป็นแพ็คแช่เย็นนะคะ นำไปลวกในน้ำร้อนประมาณ 2 นาที แล้วก็นำมาผัดได้เลยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ